ยายจ๋าเนี่ยพยายามสอนลูกให้เก็บก่อนแล้วค่อยใช้นะฮะการทำงานน่ะเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยหนักเขาก็รู้นะว่าเหนื่อยเขาก็รู้นะว่าหนักเขาก็รู้นะเงินกว่าจะได้มาแต่ละบาทเนี่ยแลกด้วยแรงเหนื่อยขนาดไหนจนหมดแรงเพราะดูแลคนแก่เนาะแต่คำว่าให้เก็บก่อนแล้วค่อยใช้ก็คือ save อยากได้อะไรให้เก็บก่อนนะอืมแต่บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้หรอกถ้าพูดเน้นว่าพูดเรื่องเงินอีกแกอืมถ้าเราสอนในวิธีการเก็บเงินไม่ว่าเริ่มต้นอะไรต้องมีทุนต้องมีต้นทุนเพราะว่าภาระแต่ละเดือนทุกคนรู้แต่เขาจะมักไม่คิดอืมได้มาปั๊บใช้ไปก่อนพอถึงเวลาตาจนก็จะหันมาหาพ่อแม่พอไม่ช่วยกันน้ำตาไหล อันนี้จุกในหัวใจนะเวลาเอ่อถาม ขอของขวัญให้ลูกให้หลานอันนู้นอันนี้นะคะเขาทำได้เต็มปากเต็มคำกับการที่เอ่ยขอแม่ถ้าไม่ได้ความน้อยใจน้ำตาไหลให้เราดูนะแต่เราเอ่ยหรือสอนเขาเพื่อให้เขา save อืมเก็บก่อนแล้วค่อยใช้ใช้ก็ให้รู้จักใช้และมีหลักเงินสำรองไว้ support ตัวเองอ่าไม่อยากจะฟังพี่น้องคะ อืมจริงๆแล้วการสอนลูกเนี่ยตอนเล็กๆตอนที่เขาเป็นสาวเนาะไม่มีคู่บอกเลยคุยกันรู้เรื่องแต่พอมีคู่ปั๊บอืมขาเที่ยวด้วยกันขาโจด้วยกันใช้เงินเหมือนกันไม่เป็นไรคิดง่ายๆชิวๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เห็นเห็นนะคะเปลี่ยนแปลงบ่ได้เลยอีหลีเด้ ทุกไปนำลูกคิดไปนำลูกแต่พอเอ่ยปากมาก็ผิดใจลูกพี่น้อง นะสุดท้ายเฮาเงียบ อ่าทั้งๆที่อาการของลูกไม่ได้เปลี่ยนแปลงเราก็คิดนำคือเก่าแต่เขาก็ไม่ได้คิดห่วงหรอกนะว่าเราห่วงเราเตือนเพื่อให้ชีวิตเขาดีขึ้นการสร้างปัญหาคำว่าเงินให้กับตัวเองมันเพาะปัญหาเพิ่มไปในข้างหน้าหนักขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งหนึ่งที่พูดกับลูกแต่ในมุมของเขา รำคาญ พูดเลยนักหนา น่าเบื่ออืม มีเงินก็ต้องใช้นะใช้ไม่รู้เรื่องแล้วราวยามจำเป็นขึ้นมา ไม่รอดไม่พ้นพ่อแม่นะฮะเวลาจะย้อนคืนขึ้นมาก็ยาก เนาะ เออก็เป็นเรื่องที่ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆที่อยากให้เขาปรับเพื่อตัวเขาเองแต่เราก็ทำได้แค่ทำเนาะพูดได้แค่พูดพี่น้องค่ะช่วยอะไรเขาไม่ได้เพราะตัวเขาไม่คิดจะปรับแปลง นิสัยเราอืมพูดเสมอว่าสะสมนะบาทก็ให้เก็บยี่สิบบาทก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆอ่าอยากได้อะไรให้สะสมก่อนเราฝึกเขามาตั้งแต่เด็กตอนเล็กตอนเป็นสาวเขาก็ทำได้แต่ณปัจจุบันสมองปิ้ว คิดง่ายไปก่อนเขาเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่สร้างปัญหาใหญ่ให้กับตัวเองหมุนเวียนอืม เนาะซ้ำๆเดิมๆน่าเบื่อที่สุดแนว เด็กๆสมัยนี้นะ อืม ลูกใครเป็นบ้าง อันเนี้ยเน้นๆลูกยายเลย อีกคนนึง ยามมีเงินใช้ไม่คิด จะคิดอีกที ก็นู่นแหละ ประเภทที่ติดลบไม่ว่านะ เออ ในยาม หมดแรงขึ้นมา ก็น่าละห้อย น้ำตาไหล ใครอยากเห็น แต่การกระทำลูกไม่เปลี่ยน เรายังจะไปอุ้ม support มันก็ไม่ได้ทุกคน